สวัสดีครับ สวัสดีครับ เรียกผมว่าไอ้กาบ <laughs> นอนกันยังเอ่ย 5 ทุ่มแล้ว สวัสดีครับไม่ได้ขึ้นไลฟ์มานานมากเลย สวัสดีครับ ไม่เคยมาสภาพผมเปียก อย่างนี้ อย่างนี้เลย ไม่เคยเลย สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ผู้จัดมาจากไหนครับ ผู้จัดคือคนไหน อุ๊ย <laughs> หนีบผมด่วน คือก่อนหนีบผมอะเป่าผมก่อน เป่าผมก่อนไหม ตอนนี้อยู่กทมนะคะ พี่คนสวยไหนมาครับ ไม่ได้ไปไหนเลยครับ สวัสดีค่ะทุกคน มันไม่ได้ไปไหนเลยอะ มีช่วงหนึ่งที่กลับบ้านค่ะ แล้วก็กลับมากรุงเทพ วันนี้ MusicStoryLosingControl on เราก็ไม่ได้เข้าไปดูนะคะ เพราะว่า เขายังไม่ให้ดู บอกว่าให้รอดูพร้อมกัน น่ารักจังเลย ขอบคุณครับ น่ารักตรงไหนเนี่ยหัวเปียก สวัสดีค่ะ มาบอกกูไนท์ วันดึกมาก ดึกเกิน ไม่เคยไลฟ์ดึกดึกเลยวะ ลืมชื่อช่องK11D House นะคะ วันนี้ออนตอนแรกใครไม่ได้ดู เอ๊ะ ใครไม่ดูเข้าไปดูได้เลยนะคะ แต่ว่าเมฆยังไม่ได้ดู เพราะว่าพี่แก้มบอกว่าห้ามดูค่ะ ห้ามดูพร้อมกัน แล้วเราก็เห็นคนแท็กรูปมาเยอะมากแบบอ้ายจะกรี๊ด ไม่จะละกรี๊ดไปหลายรอบแล้วอะทุกคน มันดีไหมอะคือเราเป็นคนที่ชอบเช็คงานตัวเองมากเลย แล้วเราก็แบบไม่ได้เข้าไปดู มันแบบติดอยู่ตรงนี้ สวัสดีครับ ผอมลงหรือเปล่า นิดนึงค่ะ หรือว่าฟิลเตอร์ช่วยด้วยแหละ แต่ที่จริงก็มีพุงนะคะ คือเป็นคนแบบกินอร่อย กินข้าวอร่อย <laughs> คือจะไม่ได้ผอมขนาดนั้น ไม่คิดว่าตัวเองผอมลง <laughs> ปลูกมะม่วงเยอะไหมครับ เยอะมาก มีเป็นสวนเลยค่ะ K11D House ใช่แล้วค่ะ K11 ตัว D แล้วก็ underscore HOUSE นะคะ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามด้วย แล้วก็ดูงานของพวกเราด้วยนะคะ เจ๋งมาก เจอแบบใด สวยแบบใดเนาะคือสวยแบบใดนะ ผอมกว่าตอนอยู่หน้าเครื่องซักผ้า แล้วเราอยู่หน้าเครื่องซักผ้าตอนไหน
ตอนซักรีดไง
อ๋อ นานแล้วนะ หลายปีแล้วนะคะ อาจจะช่วงนั้นกินหมูกระทะบ่อยค่ะ และช่วงนี้คือ <laughs> ไม่มีจะกินหรือเปล่า สวัสดีครับ ร้องเพลงให้ฟังหน่อย challenge หนอ มี challenge อีกแล้ว เนี่ยค่ะ อัปเดตนะคะ ไปจัดฟันมาที่อ่างทองค่ะ แล้วก็นี่ ตอนนี้ฟันชิดกันแล้ว เร็วปะ เร็วมาก ไม่รู้คุณหมอใช้เทคนิคอะไรอะฟันชิดกันแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เหลือนิดนึง เหลือนิดนึงนะคะ คือเจ็บมากเลยตอนนี้เจ็บกว่าเดิม แต่ถ้าอยากให้ร้องเพลงเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังครับ เอาเพลงอะไรดี เลือกเลย เลือกแนวเลย ไม่ให้เลือกเพลงนะคะ อยากฟังแนวไหน ให้เลือกแนว แต่ไม่ให้เลือกเพลงนะคะ เดี๋ยวร้องให้ฟัง เดี๋ยวเลือกเอง คุณควีนยังไม่กลับบ้านเลยค่ะ เมื่อกี้เขาแอบเข้าไปดูไลฟ์คุณควีนมานะคะ ก็บอกแล้วว่า อย่ากลับดึก กลับดึกไม่ค่อยมีรถกลับ ตอนนี้ก็ไม่ได้เข้านอนเลย เพราะว่ารอเขากลับบ้าน รอเขากลับบ้านนะคะ <sighs> พรุ่งนี้เราก็มีงานเช้าซะด้วย เราก็ต้องแบบเป็นห่วงเขาอะไปเรื่อยละ <laughs> คุณแบมเข้าไปคุยด้วยแล้ว อุ๊ย อุ๊ย อิจฉาตาร้อนได้ไหมอะแต่คุณแบมก็สวยไง ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าคุณควีนรวยมากขนาดนั้นก็มีสองคนก็ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าไม่รวยทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ <laughs> รีบทำคะแนนเร็ว จริงหรอ รักเราสองสามคน ร้องไห้ได้ไหมอ่ะแต่คุณควีนสวยค่ะ ทำไงดีไม่เคยแย่งใครมาก่อนเลยแต่ว่ามาเจอคนสวย คุณมันบอกว่า พูดอะไรกันตามไม่ทัน <laughs> นี่ไงนี่ไง กดเข้าไปดู K11D House นะคะแล้วก็คุณจะรู้ว่าเราคุยเรื่องอะไรกันนะคะ เรียกบีครับโหนายโหนายอะไรครับ แต่เราเสียงเราจะแมนไปไหนวะ <coughs> พูดยากมากลำบาก หน่อย เรียกบีครับหรอ บีครับ เรียกแล้วพอใจยัง สวัสดีครับ ต้องออนอีกด้วยเหรอ อุ๊ย หรือว่าจะมีตอนนี้แล้ว หรือเปล่า ฉันว่า <laughs> ปีครับ นางเหนียวจริงไหมเอาส้มจิ้ม <laughs> อันนี้มีคนมาสปอยใช่ไหมเนี่ย มาอีกค่ะมาอีกมาอีกอะไรอีกอะไรอีก <laughs> ขอวิธี ขอ how to จีบคุณควีนหน่อยได้ไหมคะ ไม่เคยจีบใครเลยอ่ะเราแบบไม่ใช่จีบธรรมดานะเหมือนจะต้อง ทำศึกสงครามเลยเธอ ยากจัง ขอเพลงเสียอาการหน่อยครับ อะไรดีเดี๋ยวก่อนนะนึกเนื้อเพลงก่อน เอ๊ะ
เสีย อาการ <coughs> เสียอาการยอมรับว่าเสียอาการ
อืม เสียอาการยอมรับว่าเสีย อาการได้ไหม เดี๋ยวขอเช็คเสียงก่อนนะคะ เสียอาการยอมรับว่าเสีย อาการ จะยิ้มเธอเข้าไป ใจที่มันเคยร้อน ล้อมละลาย I'm losing my control. I've got to let it go. You're keeping me alive. I just cannot hide even it is wrong. Alright. มาฟ้องมีคนมาฟ้องคุณควีนเช็ดตัวให้คุณแบมด้วยเหรอ แรงมาก งอนได้ไหมอะแต่ว่าไม่อยากงอนแรงเดี๋ยวเขาไม่ง้อไง เราต้องจีบเขาอะ เข้าใจไหมคืองอนแล้วเดี๋ยวหายเอง <laughs> ของอนแล้วเดี๋ยวหายเอง คุณซีเลยไม่ยอมเช็ดผม รอคุณควีนมาเช็ดใช่ไหม ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้เขายังไม่กลับมาเลย ก็คุยมัวแต่คุยกับสาวอยู่อะ ทุกคนช่วยไปตามในไลน์ให้หน่อยได้ไหมคะ บอกว่า มีคนรอให้เช็ดผมอยู่ที่บ้านนะคะ <laughs> อยากดูแล้วเนี่ย คนเล่นยังไม่ได้ดูเลย หลงรักลูกค้าใช่ โถบอกแล้วว่าใจไม่นิ่งอ่ะ อย่าทำอาชีพนี้ <laughs> เออรักเขาอ่ะ รักหรือเปล่า เอ๊ะ รักหรือว่าหน้าที่คะ ยังไงนะ สีผมแบบ เราผมยาวเร็วมากเลยอะ ตอนนี้ผม เริ่มยาวขึ้นแล้วก็เห็นแบบสีดำ ไม่อยากไปเติมโคนเลยเดี๋ยวผมเสีย สวัสดีครับ รีบๆเข้านอนกันนะคะ พรุ่งนี้วันอะไรนะ พรุ่งนี้ จะแอบรักคุณแบมไหม หมายถึงใครคะ หมายถึงคุณควีนหรือว่าซี เจอกันแล้วนี่ เจอกันแล้วหรอ คุยเจอกันด้วยหรอ อยากดูแล้วว่า ไม่เป็นไรค่ะ เปิดใจรับสปอยเต็มที่ รับฟังแต่ไม่ตัดสิน <laughs> เดี๋ยวไปดู อู้ นานเลยนะคะกว่าจะดู แต่ก็ไม่เป็นไร รอได้ครับ ฝันดีนะคะทุกคน วันนี้ที่ขับตอนที่ขับรถ อยู่แล้วรถก็แบบ ถนนโล่งมาก รู้สึกว่าช่วงเนี้ย ถนนช่วงเมเจอร์รัชโย เกษตรรถไม่ติดเลย ค่อยๆ แบบมันไม่ค่อยติดเหมือนเมื่อก่อนแล้ว อาจจะเพราะว่ามี BTS มา เราก็เลยไม่ติด ช่วงนี้กำลังหัดขับรถนะคะทุกคน สวัสดีครับ คุณซีกับคุณแบมเจอกันแล้ว เจอกันแล้วอะไรเกิดขึ้นคะ อะไรอีก ขออีกนิดนึง เจอกันแล้วถึงขั้นไหนคะ ไม่เอาแล้วไม่พูดดีกว่า <laughs> จะจบเลย จริงเหรอ เราโอเคไหม ตอนดูรู้สึกยังไงคะ อันนี้คือสัมภาษณ์คนที่มาดูไลฟ์อยู่นะคะ <laughs> รู้สึกยังไงอะ แต่หนูเชื่อว่าทุกคนต้องเห็นอันนี้หนูแน่เลยอะฟันหนูอะใช่ไหม ผู้กำกับให้รอ EP 2งั้นก็ต้องรอนะคะ หนูตื่นเต้นมากเลยหนูอยากดู EP 1มาก สวัสดีครับ แปลว่าเราจะใกล้จะไปนอนแล้ว เพราะว่าพรุ่งนี้มีงานตอน6 โมงเช้า แต่ต้องตื่นก่อน6 โมง ตื่นตี 5ตี 4ตี 5ไม่ทัน เพราะว่าหน่วยนาฏกว่าจะทำอะไรเสร็จแต่ละอย่าง ตี 4ตี 4มีเวลานอนอีกประมาณไม่กี่ชั่วโมง สวัสดีครับ เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่นะครับ อย่าลืมไปดู MusicStoryLosingControl นะคะ คืนนี้ฝันดีนะทุกคน บ๊ายบายครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมาก GN งับ Good night นะคะ จุ๊บๆ